สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมดีๆจากทาง RoV กันอีกแล้วนะคะ จะแจกเป็นฮีโร่นะคะถาวรทั้งหมด 5 ตัวเนาะ แต่เลือกรับได้แค่ตัวเดียวนะคะ และที่สำคัญจะมีเป็นเอฟเฟกต์ด้วย จะมีเอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์อะไรด้วยนะ แล้วก็จะมีแม็ก มีชิ้นส่วน skin แม็กนะคะแล้วก็ skin แม็กสแน็คฟีดฟีดเนาะจะมีเป็นกรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ เป็นกรอบโปรไฟล์มะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่าทุกคน วิธีเล่นนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะฮีโร่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเคนตัวนี้เลยนะ สำหรับตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นฮีโร่ตัวสจวตนะคะ ก็คือคนมาลืมๆค่าย DC ค่ายไรเดอร์มานี่เด้อ ตัวที่3นะคะ ก็มาแกงก้า patch นี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะเล่นง่ายด้วยนะคะ มาแกงก้าเด้อ ตัวที่4นะคะ จะเป็นฮีโร่ตัวอาดูอิน คือเราไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะ patch นี้ก็ถือว่า เอาเก็บไว้ก็โอเคอยู่เด้อ สำหรับฮีโร่ตัวสุดท้ายนะคะ ที่แจกก็จะเป็นแอดเนสนะคะ นี่อ่ะน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย แต่ patch นี้ก็มันเอาไปแล้วอ่ะทุกคน มันไม่ค่อยมีใครเล่นเด้อ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวประมาณนี้นะคะสำหรับ Hero RoV นะทุกคนอ่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีรับนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเอฟเฟกต์แมวปั่นนะคะ ทุกคนสามารถใส่โค้ดให้เรา <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ใส่โค้ดที่เราขึ้นให้ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือรอเกมมาโหลดนิดนึงเนาะโค้ดก็จะมีเป็นโค้ดสำหรับผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่กลับมาเล่นผู้เล่นใหม่ก็คือสมัคร ID ใหม่นะคะ แล้วก็ผู้เล่นเก่าผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะคะ ก็จะเป็นคนที่เขาเนี่ยไม่ได้เข้า RoV นานเป็นเดือนอะเป็นเดือนเป็นปีกลับมาใส่นะคะ จะได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรนะคะ มาใส่หน้าตรงนี้นะคะ เป็นกรอกโค้ดจากคนดังนะคะถ้าวาร์ปแมวปั่นมีเสียงนะ แล้วก็ใครที่ เป็นผู้เล่นปัจจุบันแล้วอยากได้เอฟเฟกต์นะคะ ก็มาล็อกอินครบ 3 วันนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะ ก็เข้ามากรอกโค้ดกันเยอะๆนะคะ แต่เรามาดูกิจกรรมตรงนี้เราดีกว่า สุดสัปดาห์ล่ารางวัลก็คือจะมี จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็คืออาทิตย์นี้ทุกคน วิธีเล่นคือง่ายมากนะ ก็แค่เข้ามาล็อกอินนะคะ แล้วก็เล่นวันละเกมก็ได้นะ สมมติว่าเราเข้ามาวันจันทร์ใช่ปะ อ่ะเราเข้ามาวันจันทร์ใช่ไหม แล้วเราล็อกอินวันจันทร์อ่ะของรางวัลมันก็จะมาละชิ้นหนึ่งอ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นวันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้เราก็จะได้เป็นตาลเชิญเอฟเฟกต์มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน มันก็จะอยู่ในอีกล่องกาชาเนี่ยวันพุธอ่ะก็จะได้เป็นชิ้นส่วนประกอบแม็กนะคะนี่อ่ะแล้วก็วันพฤหัสจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ซัมเมอร์ไอรีนะแล้วก็ วันศุกร์นะคะจะได้เป็นชิ้นส่วนแม็กอีกสีหนึ่งอ่ะก็จะได้2สีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันก็จะทยอยเข้าในกล่องลูกแก้วแบบนี้นะแล้วพอวิธีจะเปิดยังไงอ่ะวิธีเปิดคือง่ายมาก พอเรา เข้ามาล็อกอินวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วใช่ไหมแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะคะ ให้เราเล่นทั้งหมด มีกี่ของรางวัล1 2 3 4 5 6นะคะ ให้เราเล่นทั้งหมด 6 เกมนะคะ ก็คือเล่น 1 เกมต่อการเปิด 1 ครั้งนะ สมมติว่าท่านผู้ชมเล่นวันเสาร์3เกม วันอาทิตย์อีก 3 เกมเนี่ยก็คือได้ของรางวัลทั้งหมดไปเลยนะคะ ก็เอาเกมที่เล่นเนี่ยมาเปิดในกล่องลูกแก้วนะคะ ของรางวัลก็คือได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ แบบฟรีๆไม่เสียตังค์ด้วยนะ หรือว่าใครจะเล่นทีเดียววันเสาร์6เกมก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือเล่นได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นประวัติอะไรประมาณนี้นะ ก็ฮีโร่นะคะเลือกรับ1ตัวนะคะ ถ้าสำหรับให้เราแนะนำนะคะสำหรับตัว meta นี้ควรเลือกเป็นอะไร แนะนำให้เลือกเป็น ท้อแล้วเนี่ย อ๋อฮีโร่มันมีมากกว่านี้นะคะ ทุกคนจะมีเคนสจวตแอนเนสอาดูอินมาแกงกาเทน ทอน เอมิลี่ ไวเนส ลินลิสนะคะ แล้วก็อีชาอ่ะ คือแจกเยอะนะ มีกี่ตัววะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัว โอ้ทุกคนแจกทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ตัวที่เราให้ดูไปต้นคลิปก็คือคร่าวๆแล้วกันเนาะ ตัวที่แนะนำให้เลือกนะคะ จะแนะนำให้เป็นเคนนะคะ ทุกคนอาจจะแนะนำเคนกับสจวตแล้วก็เอมิลี่นะคะ แล้วก็ทอนด้วย แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี skin ใหม่ทอนเข้ามานะคะ ทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมสุดสัปดาห์ล่างรางวัลก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วแหละ เดี๋ยวก็รอ วอร์พาร์ทกันอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนก็มาเข้าเกม RoV ใส่โค้ดแมวปั่นกันเยอะๆนะคะอ่ะถ้า True ที่ดูอยู่คลิปนี้นะคะ อยากสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้นะคะสำหรับอินเทอร์เน็ตนี่นะคะนี่ Wi-Fi แดงมากนะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ